โล่งอก บ้านหรูที่อเมริกาของลิซ่าปลอดภัยจากเหตุไฟป่า โชคดีบ้านหรูปลอดภัย จากเหตุการณ์ไฟป่าแคลิฟอร์เนียครั้งนี้ ถือว่าใหญ่มากระดับประเทศที่สร้างความเสียหายไปทั่วเมืองในอเมริกา และฆ่าชีวิตคนไม่น้อย ขณะเดียวกันบ้านเรือนของประชาชนรวมไปถึงคนดังฮอลลีวูดก็โดนไฟเผาวอดเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นบ้านของ บิลลี่ บิลลี่ คริสตัน และปารีส ฮิลตัน เจมส์ วูด นอกจากนี้ก็มี แอนโทนี ฮอปกิน บิลลี่ คริสตัน สเปนเซอร์ แพรตต์ และไฮดี้ มอนแทก รวมทั้งอดัม โบดี้ และเลตัน มีสเตอร์ ทั้งนี้มีรายงานว่าบ้านหลังเดิมของปุ๋ยภรณ์ทิพย์ ไซมอน อดีตนางงามจักรวาลชาวไทย ในย่านมาลิบู ก็วอดเหลือแค่เถ้าถ่าน อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ไฟป่าครั้งนี้บ้านของศิลปินสาวลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าลลิษามโนบาลที่ซื้อเอาไว้ ย่านเบเวอร์ลีฮิลล์ นครลอสแอนเจลิสยังคงปลอดภัย ซึ่งลิซ่าปิดดีลบ้านหลังนี้ในราคา 3.95 ล้านดอลลาร์ หรือราว 145 ล้านบาทนั่นเอง